ครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผมก็มี กันดั้มนะครับ SD กันดั้มนะครับ ชื่อว่า Knight Gundam นะครับ เป็นกันดั้มคล้ายๆแบบอัศวินนะครับ ผมก็ไม่เคยดูการ์ตูนของเขานะ แต่ทีเนี้ย SD กันดั้มตัวนี้นะครับ Knight Gundam เนี่ยนะ เป็น กันดั้ม SD ตัวแรกเลยที่ผมอยากได้ครับ คือผมก็เลื่อนๆไปดูกันดั้มเนี่ยนะแต่เนี้ยมันไปเห็นไอ้ตัวเนี้ย เฮ้ยราคามันก็ไม่แพงนะ SD กันดั้มนี่ราคามันถูกมากนะแล้วดูมันให้ของมาเลยครับ โคตรเยอะครับ อันนี้ราคา100ที่ผมได้มา150 บาทมั้งผมจำไม่ได้แล้วนะ ผมซื้อมาตั้งแต่2 เดือนที่แล้วแล้ว แล้วผมก็เริ่มเพิ่งมาประกอบทำสีอะไรเงี้ย แล้วก็ มารีวิว นี่นะครับ ของที่ให้มาก็เยอะนะครับ ประกอบกันเพลินเลยฮะ นี่ผมก็ได้ทำสีไปบ้างนะครับ นิดนึงนะครับ ผมทำสีเฉพาะตรงแบบเนี่ยตรงที่มันเป็นเหล็กเนี่ยครับ นะแต่ตรงตัวสีน้ำเงินนี่ไม่ได้ทำนะครับ คือผมเห็นตัวนี้แล้วผมนึกถึงพวกอัศวินแบบที่ ของฝรั่งเขาอะอัศวินอังกฤษอะไรเงี้ยฮะเวลามันใส่หมวกแล้วแบบขี่มีทวนให้ด้วยเนี่ย โอ้ผมเห็นแล้วผมชอบเลยอะ ใช่เลย แล้วก็ผมก็เลยซื้อมานะครับ แล้วก็ทำลองมาระบายสีแล้วก็เอามาประกอบดูนะครับ มันก็ค่อนข้างที่จะละเอียดนะครับ ไม่ถึงขนาดแบบพวก1:100อะไรที่มันข้อพับอะไรมันเยอะนะอันนี้ข้อพับมันก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะครับ ขานี่มันก็ขยับได้นะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้เยอะนะครับ ก็ขยับ นี่ข้อขาแล้วมันยืน action พอได้นะครับ มือก็ขยับได้อย่างนี้นะครับ แต่ว่า มันแขนมันสั้นไง มันจะไปทำอะไรเยอะแยะมากมาย คือ มัน SD กันดั้มแล้วมันเล็กอะเนาะนี่นะครับ มันขยับได้อย่างนี้นะครับ แค่นี้ผมก็พอใจแล้ว ผมชอบมากเลยนะแล้วมาทำสีนะ แล้วลูกเล่นเขาก็เยอะนะครับ ตานี่มันสามารถปรับได้ด้วยนะครับ ปรับให้เป็นยิ้มอะไรอย่างงี้แบบสายตายิ้มฮะ แกะมาอย่างนี้นะครับ นี่ ก็ทำเป็นตาแบบ นี่นะครับ อย่างนี้ก็น่ารักครับ มันดูน่ารักอะครับ เนี่ยเป็น SD ตัวแรกที่ผมประกอบเลยนะ แล้วก็ผมชอบอะ น่ารักอะแล้วผมก็จะซื้อไปเล่นอีกนะ ผมว่า SD กันดั้มเนี่ยคุ้มนะครับ ประกอบก็ง่ายนะ โอเค แล้วผมจะ มีขั้นตอนการประกอบ แล้วก็ทำสีนะครับ นี่นะครับ ถ้าสมมติว่าสีเดิมๆมันก็จะเป็นพลาสติกแบบ สีแบบ พลาสติกสีบอลนะ อันนี้ผมก็ใช้ สีบอลเงินนะครับ ทาไปก่อนแล้วก็ กีวีตบอีกทีแล้วก็มาบัดอีกทีนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูขั้นตอนการทำนะครับ จะได้ทำกันสนุกสนานกันนะฮะ ถ้าเดิมๆมันก็ นะ มันดูเป็นพลาสติกไปอะไหนอย่างเงี้ยมันก็ดูเป็นพลาสติกแต่ก็ผมก็โอเคไง เพราะว่าผมต้องการจะให้มันใส่ชุดเกราะอยู่นะครับ เดี๋ยวไปดูตอนใส่ชุดเกราะนะครับ ว่ามันจะเท่ขนาดไหนนะครับ ครับผม ขั้นตอนที่1ผมก็ใช้สีบอลทาก่อนเลยนะครับ ทาให้ทั่วนะครับ นะฮะ ผมก็ทาในแผงเลยนะครับเพราะว่ามันจะได้ไม่ค่อยเปิดมือครับทาในแผงนะครับ ทาให้ทั่วเลยนะฮะมันก็จะสว่างสว่างหน่อยนะครับเหมือนมันก็จะเหมือนเหล็กที่สะอาดสะอาดนะครับ และขั้นตอนต่อไปนะครับผมก็จะนะใช้กีวีนะครับแต่ตอนนี้กำลัง ใช้ สีบอลเงินเลยนะครับสว่าง ถ้าไม่ทามันก็จะไม่เหมือนเหล็กอะครับสีบอลเงินมันทำให้เหมือนเหล็กนะครับ ถ้าสีบอลเงินอย่างเดียวมันก็เหมือนเหล็กแล้วนะครับแต่ถ้าจะทำให้มันเหมือนเหล็กที่ ใช้งานมันก็ต้องใช้กีวีด้วยนะครับ นี่นะฮะ ทาไปทั่วเลยครับทุกชิ้นนะครับ นี่ อันนี้ก็เห็นไหมฮะมันเหมือนเหล็กธรรมดาครับสะอาดสะอาด นะตรงขาตรงอะไรนะฮะทาทั่วแล้ว แล้วก็ ขั้นตอนต่อไปนะครับขั้นตอนที่2นะครับอันนี้ทาทั่วแล้วนะครับ ขั้นตอนที่2นะ ทาทั่วหมดแล้ว สีมันก็ไม่ค่อยต่างเท่าไหร่ครับแต่มันก็ถ้าดูจริงๆมันจะต่างกันนะครับถ้าดูในกล้องวิดีโอไม่ค่อยต่างฮะขั้นตอนที่2นี่ครับกีวีเลยครับ อันนี้ที่2นะครับกีวีทายทั่วเลยนะครับ ทาปุ๊บมันก็จะเหล็กมันก็จะเหมือนเหล็กที่โดนไฟนะฮะ มันก็จะดูแบบ โอ้ย มีความแข็งแกร่งอะฮะมันมีความแข็งแกร่งของเหล็กที่โดนไฟมา นี่ อันนี้ที่2นะนี่ทาไป ทาทั่วเลยนะครับ มันก็จะมีตามขอบไม่ใช่ดำเยอะกว่าก็ไม่เป็นไรนะครับ นี่ทาไปปุ๊บเห็นไหมฮะมันจะเงาเลยครับมันจะเงาแบบมีชั้นของมันนะฮะ นะฮะ จะมีเปิดมั่งนะนิดนึงนะไม่เป็นไรนะเนี่ยต้องการให้เปิดครับ เข้าตามร่องเลยแล้วขั้นตอนที่3นะครับเอา คู่กันปากแบนนะครับมา บัดกับสีบอลเลยครับ แล้วก็ทำให้มันแห้งๆนะคู่กันแห้งๆแล้วก็มาปัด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 นะครับ ปัดแต่ไม่ต้องปัดเข้าไปในร่องลึกนะปัดแค่ตรงขอบตรงมุมที่ เป็นสันขึ้นมานะครับ เนี่ยลองดูดีๆนะครับตรงที่มันเป็นสันนะฮะมันจะมีเห็นไหมฮะ ทีนี้มันก็จะเหมือนแบบเหล็กที่โดน ลวดโดนอะไรเกี่ยวเงี้ยครับ เหล็กที่โดนความร้อนแล้วก็โดนลวดโดนอะไรเกี่ยวแบบว่าออกรบมาแล้วก็ มีรอยอะไรอย่างนี้นะดูดิเห็นไหมตรงมุมนี้มันจะขึ้นมาเลยเห็นไหมครับเพราะว่ามันจะต้องเป็นมุมมันจะต้องโดนแบบ โดนปะทะอยู่แล้วนะครับมันก็จะต้องมีรอยเหล็กขาวขึ้นมานะครับ นี่นะฮะทั้งตัวครับนี่ฮะข้างในนี่ก็มองไม่เห็นแล้วครับมันใส่ชุดเกราะก็มองไม่เห็นแล้ว เห็นไหมครับ ครับผมแล้วก็มีหมวดที่1นะครับอันนี้คือหมวกเซนทอร์นะครับ เอาไว้ต่อเดินทางแล้วก็ โจมตีแบบรวดเร็วนะครับ นี่อันนี้ก็เป็นหมวดนะครับอันนี้หมวดแบบนักดาบนะครับ จะถือดาบนะครับนี่ อันนี้ก็ถ้าไม่รู้จะเอาขาไว้ที่ไหนก็เสียบไว้ข้างหลังได้นะครับ ก็ต้องปลด ผ้าคลุมออกนะครับ นี่แล้วก็มีอาวุธอีกอันหนึ่งนะครับ นี่ทวนนะครับ เราไปชมภาพสวยๆกันนะครับ